สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้กลับมาพอกันคือเก่ากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้สิมานั่งตากแดดอ่อนๆกับลมพัด
ตากแดดร้อนๆ
เบาๆ หน้าหนาวครับพี่น้อง ตอนกับช่วงแรงๆเนาะ
<laughs> จ้า บรรยาบรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้องจ้า
เอามื้อนี้กินหยังบอกพี่น้องเพิ่น
ตำบักหุ่งเฮิมจ้า แล้วก็สิเป็นหูหมูเสวยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็มีไส้แหน่จักหน่อยกับ อ่า หมูจ้ะ คอหมูเบียร์เอาอบจ้ะ คิดอยากจักหน่อยหนึ่ง
อ่ะ
<laughs>
ผักกับกับที่มะละสลัดผักชีลาวครับ ก่อนสิไปกินนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค่ะ
ให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นี้ด้วยครับผม อ่ะมาละมาพี่น้องกินนำกันครับผม
มาจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า
โอ้บะฮุงเฮิม
อืม
พันมะละจักบาทกันนะ
ขอกินหูหมูกันเด้อ
อ่ะ บ่ได้ไอ้เมื่อกี้เป็นบะฮุงขาวๆนะมันเป็นบะฮุงดิบเด้ครับแต่ว่าผม มักกินบะฮุงเฮิม ไปหาซื้อจนได้ให้เฒ่ายายมันไปหาซื้อให้
เฒ่ายายมาอยู่อยู่นี่เอิ้นเฒ่ายายซั่นบ่
อืม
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 แซ่บคัก อืม ใส่จ้ะ เบี้ยย่างกรอบๆจะจักหน่อย อืม หอม หอมพริกไทย <laughs> อืม
น้อง <coughs> หูหมูเสวยหูหมูเย็น
กรุบกรุบคือเก่าจ้ะ
โอ้ยแซ่บนะ ย่างใส่นี่พอเฒ่าอันว่ามา
<laughs>
<laughs> อืม อืม อืม
อืม อืม
อืม
แซ่บแรงจ้ะ
เบิ่งสีน้ำปลาแดกพี่น้องสุดยอด อืมครับ
อร่อยไหม <laughs>
อืม ปูหน้า ปูดอง
หมูเดี๋ยวเอามาอบหมักพริกไทยอบจ้ะ อืม
ลองเองแซ่บจัด อืม ปูดองก็แซ่บนะ อืม เธอได้สองหรือพี่น้อง
ปลาชิมได้ยัง
หืม ชิมละ
แดดกำลังลงจ้ะ
อืม นั่งถามอย่าง
อือฮึ
ตักเอาเลย ขมๆจังหน่อย ไข่
อือฮึ
ครับ เนาะ แซ่บบ่
หืม
แซ่บเนาะ
อร่อย ส่งสิหิวจักหน่อยเลยจ้ะ บ่คุยกันเลยวะ โอ้ยพี่น้องพู้นน่ะลายงามคือเก่าจ้ะ
พี่น้องมันถามหลายคนอยู่เลย ขายยังจ้าขายตามสั่งครับผม ก๋วยจั๊บอาหารตามสั่งครับผม
ก๋วยจั๊บอาหารตามสั่งจ้ะ
หืม ตัวพี่น้องถาม เรื่องเสื้อผ้า <laughs>
พี่น้อง อั่น inbox เข้ามาถามเบียร์หลายหลายจ้ะ อั่น เบียร์ซื้อเสื้อผ้าเพจใดจั่งซั้นจั่งซี้จ้ะ เบียร์น่ะซื้อเสื้อผ้าเพจทั่วไปเลยจ้ะ ของสาวอวบอ้วน แต่ว่าเบียร์
เลือกเอา
เลือกเอา <laughs> เลือกเอาทรงที่เจ้าของมักจ้ะ มันจั่ง มัน มันถูกใจเราเนาะจ้ะ บ่ค่อยตามกระแสปานใดจ้ะ ตามหุ่นมากกว่าจ้ะ <laughs> ซื้อเสื้อผ้าแบบเลือกเข้ากับหุ่นเจ้าของจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ในความใฝ่ฝันน่ะคืออยากเปิดร้านเสื้อผ้าจ้ะ <laughs> เสื้อผ้าคนอ้วน เราเป็นคนอ้วนเนาะ มันหายากจ้ะ หาแบบที่เราถูกใจยาก เบียร์นั่นอยากเดะ มัก บางเทื่อซื้อเสื้อผ้ามาก็เอามาแบบ ตัดใหม่แต่งใหม่จ้ะ
อืม
หมายว่าซื้อมาก็มาแคะมาแงะมาไงเพิ่นว่า บางเทื่อทรงมัน มันบ่เข้ารูป มันบ่งามจ้ะ เบียร์ก็แก้จั่งซี้จ้ะพี่น้องจ๋า
อืม แซ่บหลาย
แซ่บเนาะ อืม อืม
เผ็ดบ่
เผ็ดพอดีเลยเบียร์ว่ะ
อืม กินเผ็ดๆช่วงมัน
<laughs> อืม กระปู อืม
อืม ไม่ใช่
อืม โอ้ยแซ่บ
อืม
แซ่บแห้ง แซ่บแห้งจ้ะ อืม ตำบักหุ่งเนี่ย กินจั่งใดก็แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ยอดเลย
อืม
อิหยัง
บายบาย ใส่หมูยัง กินอะไรที่ต้องขมอ่อนๆ คือขมแห้งขึ้น
อืม
มันติดสะเดามากครับ
อืม
โอ้ ตำบักหุ่งกับกับแกมกับสะเดาว่าเสือมันกินมันกินมันผัวมันกินมันแหลวอยู่
<laughs> <laughs> กินใส่ พันสะเดาไปนำ <laughs> สมพอดอกเบียร์ก็ว่าเบียร์กินเบียร์คือบ่บ่ขมนี่คือว่าขมวะ
ปลามันมาละ กินมันก็บ่แม่น
อืม
ให้มาเห็นดอกมันขูลง <laughs> แสบอำลำไปน้ำกันคือเก่า
อืม อืมแซ่บจ้ะพี่น้อง
อืม
อืม นี่เลยค่ะ ชิ้นสุดท้าย
มันอากาศดีดีลมพัดอ่อนๆอากาศดีแฮงขายของกับยุด เป็นอะไรล่ะ เป็นที่มือละวันเลย
หยุดห้าหกมื้อแล้วจ้ะ ขายของ
มันนี้ไปซื้อของมาว่าสิไปว่าสินี่ก็ซ้ายเนาะ ค่าเห็นเห็นหนีเนี่ย
มื้ออื่นจ้ะจั่งสิได้ไปขายของ
อืม
สุดยอด <laughs>
ครับ
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ มันเผ็ดเอาตอนท้าย <laughs>
สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ผมทั้งสองคนกับน้องเบียร์เลยนะครับผมกินผิดพลาดประการใดขออภัยหลายๆครับ มื้อนี้ผมสองคน เอาสำนีก่อนนะครับเนาะคลิปหน้ามาพอกันใหม่ครับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับไปแล้วครับผมมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า